เอาส่งตัวแรงไปหาหมอก่อนครับ <laughs> มีปัญหาน้ำมันเครื่อง มีจุดออกครับ รถน้ำเรา ไปหาหมอก่อนครับ <laughs> โอ้ย ไปไปไป โอ้ย ใส่เกียร์หนึ่งก็บ่ได้
One, two, three, come on!
Come on, come on.
เอาก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ครับกำลังเทสรถน้ำครับ หาจ้างยากนัก ทำรถน้ำขึ้นมาเองครับ ก็น่าจะพอได้อยู่ วิ่งไปสัก ไปกลับไปกลับไปกลับ ก็น่าจะโอเคครับ กำกับท้ายครับเสี่ยเบิ้ม รออยู่แล้ว จัดให้ <laughs> ก็เทสก่อนไปลุยงานจริงครับ เพราะว่าหมู่บ้านนั้น ก็ไปลดความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับ ต้องมีรถน้ำสำหรับป้องกันพวกฝุ่นละอองครับ ต้องมีไม้ล็อกเห็นบ่ มันบ่มีไม้ล็อก มันรถ บัดยามรถขึ้นโนนมันก็เอียงไปข้างนึง ต้องมีไม้ล็อกเลย ไปครับ ก็โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ก็เดี๋ยวจะเจาะรูเพิ่มนะครับ ถ้าเจาะรูเพิ่มอีกสักสองแถวน่าจะเปียกกว่านี้ ตัวนี้เลยครับ เทสแบบยังไม่เต็มสูบครับ ยังไม่ได้มีตัวล็อกท่อ ยังไม่มีตัวคุมอีตัวท่อน้ำตรงปลายมันนี่นะครับ ต้องมีไม้ล็อกไว้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดท่อมันตรงนะแม่ เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เห็นบ่ มันต้องมีไม้
มีไม้
มีไม้ล็อกไว้
มีไม้ไอ้กาสานไว้
เออ ล็อกไว้เทิงไอ้ปลายมันนี่ครับ ไอ้
เอาปลายมันมาชนแล้วก็มัดเชือกใส่
เออ หม่องท่อต่อออกมาแล้วก็ต้องล็อกคือกัน ซะมันสิหัก ถือว่าใช้ได้ครับรถน้ำ ไปจ้างเขามันแสนลำบากนะครับ เอาแพง นี่แต่จะเอาเป็นวัน ก็เดี๋ยวเจาะรูเพิ่มแล้วก็เทสอีกสัก2รอบครับ แล้วค่อยเตรียมไปสู่งานจริงนะครับ นี่น้ำน่า จะหมดแล้วครับเพราะว่าเติมใส่ไม่เยอะนะครับ เอานู่นแหละเดี๋ยวพอดีไปเช็ครถเช็คเรืออีกทีครับ เดี๋ยวไปถึงโรงรถก่อน ว่ากันอีกทีตอนนี้น้ำน่าจะหมดแล้วล่ะ เอาก็มาถึงโรงรถเรียบร้อยครับ น้ำหมดละแต่ก็ยังไหลอยู่ครับ รถน้ำเรา แก้ขัด ไปก่อนครับก็ดีกว่าไปเช่าเขา เดี๋ยวพี่โม่ก็ยังไม่ได้เช็คเลยนะครับ นั่นแหละพรุ่งนี้ตอนจะ ย้าย ค่อย มาเช็คอีกทีครับ ก็ไม่มีอะไรละสำหรับพี่โม่ ล้างไปแล้วเดี๋ยวก็ เลอะอีกครับเพราะว่าไอตัว น่าจะซีล นู่นแหละ ซีลใหญ่ ตรงใต้ ชุดมอเตอร์สวิงครับ ซีลน่าจะ หมดอายุแล้ว ก็ไม่เปลี่ยนครับ รอยกชุดทีเดียว นะครับยกชุดศูนย์ใส่เลย ชุดมอเตอร์สวิงนะครับ รั่วซึมแล้วก็คือที่สุดละหมดอายุแล้วครับต้อง ถอดชุดมอเตอร์สวิงออกมาใหม่หมดเลยแล้วก็ ไม่ให้ลุงกึนอัดนะครับไอตัว ซีลใต้ฐานมอเตอร์สวิงนะครับ ซีรีส์700ก็ น่าจะได้สตาร์ทเครื่องพรุ่งนี้ครับ ค่อยเอาออกไป วันนี้ก็มาทำระบบ รดน้ำไว้ก่อนนะครับ หายากเหลือเกินครับไปวิ่งหาโอ้ยวันสองวันไม่มีเลย ไปเจอก็เอาแบบคิดราคาแพงหูฉีกนะครับ เอาโอเคครับ ประมาณนี้คลิปนี้ ฮะ บ่ได้ล็อกบ่ เป็นไง อ้าวมือปืนบอกลืมล็อก อ่ะเดี๋ยวล็อกรถไว้ก่อนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม นู่นแหละเดี๋ยวลุยงานว่ากันอีกทีครับ พรุ่งนี้นู่นแหละเคลื่อนย้ายรถครับ เอาแมคโครรถไถไป ไว้ก่อนนะครับ เตรียมทงเตรียมทางอะไรไว้ก่อน นู่นแหละเจ้า M60 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปแล้วครับสวัสดีครับ